ตอนนี้มาถึงเอราวัณแล้ว ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศ เป็นวัดถ้ำเอราวัณนะครับ บรรยากาศ คนก็แวะเวียนมา ไหว้พระเรื่อยๆนะครับ ไป ไปรู้ปะ
กัปตันจะถึงอุดรแล้ว
สถานถึงอุดรแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่อุดร เปิดศึกเลย โทรหาแล้วเปิดศึกเลย นะครับถ้ำเอราวัณ ครับ เดี๋ยวเรา ไป เนี่ยรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวจะไปดูก่อนรางวัลที่หนึ่ง เผื่อมีรางวัลที่หนึ่งให้นะครับ เดี๋ยวไหว้พระแล้วค่อยมาแวะ รางวัลที่หนึ่ง เอาแม่นตัว
เคยถึงแค่เครื่องที่สามอยู่
นี่ไงพี่หนึ่ง ดูสองดูเสือมีเสือด้วย นี่ไงวัดถ้ำเอราวัณ โอ้ก็มีมีมีคนหลายเลยล่ะผมขึ้นมันเดินขึ้น
ฟ้าชั้นสี่
บ่ขึ้นไปกับเขาเตะ นี่สิ
ไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อนนะ เนี่ย นะเอาดอกไม้ลูกไหว้พระก่อน ขอพร หลวงปู่ก่อนนะฮะนี่ เอาให้นะเด้อปู่ นี่ครับเดี๋ยวรีวิวตรงที่นี่ก่อน นี่ก็คือ อ่า สูงนะครับบนขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นจะเป็นถ้ำเป็นวัดอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สักการะข้างล่าง เพื่อ ท่านใดมาแล้ว เดินขึ้นไม่ไหวก็จะมาไหว้พระตรงนี้นะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบ ขออนุญาตนะครับ อนุญาตอู้มีช้างเต็มเลย ช้างสามเสียนนะครับ เอาโอเค เดี๋ยวเราจะไหว้พระกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไหว้พระกันก่อนนะครับ